ยายพรอันลูกจะส่งมาคล้ายๆแบบนี้เนาะ
เราไม่รู้จักราคาไง
เออเออแบบนี้แหละ
คล้ายๆแต่มันขาวแต่นี่มันสีออกชมพูได้หาเลย
เรา
อืม
มันยังแหละนี่
ไม่รู้จักราคา
อังได้เลย ไก่เดชา
ไม่ยังนะไก่เดชา
พ่อไปขายตลาดบ่
เขาของมาซื้อเองครับมา
ขาย
อ๋อขาส่งเขามาซื้อเองแมน
ทั่วทิศ แม่นครับ
ลง YouTube เหรอ
ว้า โถ
ครับ
ซื้ออีกแล้วเมื่อวานซื้ออยู่บัดมือ
เบิร์ดเราก็พระนครจะไหนยาย
ใช่มันเดี่ยงไว้แม่เหรอ
ใช่แมงพระนครจะเบิร์ดเลย
เอาบ่เอาแมงตัวนั้นน่ะ
คอยให้นั่น
อะ
เอาแบบโอนได้บ่เฮ้ยมันมีเงินสด
<laughs>
ได้ถุงไหน
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปหอดบ่ตัวมันได้จังสิโอนมาน่ะ
บ่เคยซื้อจะเคยได้สิลองเบิ่ง
จดไว้ซะก่อนเดี๋ยวในนี้บ่มีเน็ต
อยากแย่งน้ำเพลินเนี่ยนะ
มีเน็ตอยู่บ่เอาไว้
ใส่ถุง
หน้าคุย
โอ้ต้นใส่น้ำ
แล้วก็บอกคือโทรบอกคือ
เออน่ะปุ้ยมัด
มีไก่สงวนอยู่บ่
ทั้งวันแล้วครับสามแท่งครับ
ได้ไก่สังวนค่ะ
ก็เข้าไปฟ้องผมที่แล้วนะ
ของแห้งๆครับ
นั่นแหละ บ่อันไม่บ้านเขามาขายเองแบบเขาบ่แม่นมาโผล่ขายนะแต่ว่าถ้าเพื่อนเขามาขายเองนะ มันเสียมันถูก
มีไก่
ไก่เดชา
ของเฮาบอกนี่หยัง น่ะ อีหยัง
พญา จงอางสองกระถางใหญ่ ก็จะไปเอามาปลูก หลายอันนี้เลย
ว้าโถเราขาย150นี่ดิ
ตะกี้เขาข่อยเบี้ยน้อยๆพอข่อยก็ใส่กระถางใหญ่เลย
นี่น่ะต้นอันนี้น่ะ อันนี้นี่ไม่หยัง
แล้วก็ว่าไงพันปีพันหาก็ไปขายลูก
นี่ยังไง
จัก
ว่า
อันนี้ 200
เอารถนี่กระถางละพันนี่ก็หายเลยนี่
บัวนั่น
ผมได้นะว่าโอ้
หึ
พร้อมกระถางใหญ่เลยของข่อยน่ะ
ไก่สงวนไก่
เอาตัวนี้ได้ป้ามาปลูกแล้ว
อ่ะแม่งไม่ยังอันนี้
ไอ
นักกุ้ งไกเซอร์
พวกเกาสั้น
กุ้งไก่เชอร์
กุ้งไกเซอร์รุดอยู่รุดอยู่
พวกเกาสั้นนี่ใบไงแล้วจะมีดอกนี่นอน
เอาแม่
กงไก่เซอร์เขาหลายแล้วที่บ้านตับตับยันบ้านสีชมพูหาเอามา
ยังจะใกล้ถึงวันบ่น่ะ
บอ
อันเดียวกัน
คือกันนั่นแหละหน่อย
แท่งไม่จ่าย
หน่อยมัน
ไปตลาด
บัดแล้วมันสีแดงอีกอยู่บ่
แดง
งามงามแห้งเลยเห็นใน
มันจะแตกกอมันมีหัวได้นี่นะก็บ่ได้พาหัวมัน
เป็นแบบไรบ้าง หัวไทยมาบอกนี่แม่นพวกเกาสั้น
เพราะว่า บ่แบ่งออกซื่อๆหั่นนะบ่ได้ตัดหัวบ่แม่นไม้จอมเด้
อันนี้ก็
มันสามารถสิแตกกอขึ้นมาอีก
อืม
เออ
หัดหัดหัด
งาม
หัดเนี่ย นี่ไอ้กวน
นี่ ต้นเดียว
โอ้ต้นเดียวน้อยๆนี่นะ
อันนี้เราขายซื่อๆคอยไปขอซื้อนะเขาบอก
อ๋อ
ก็ว่าโทรศัพท์ลงใน
ขาย
บ่มันก็มีแต่ล่อ ผู้พาไปก็บ่มี
อันนี้ไล่
ค่อนย้ายกระถางเด้อจ้า เลี้ยงกระถางนี่ล่ะจ้า เบิ่งเพิ่นคืองามจ้าเพิ่นได้เอาออกแดดจังหน่อยเด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า มีแต่อันสวยงามจ้า แม่พรก็มีความสุขอยู่กับต้นไม้นี่แหละจ้า นี่คือจันแดงเด้อจ้า